สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะกับ การรำลึกความหลังของ Yu Gi Oh! นะครับผม ในเรื่องของการที่ยูกิใช้นะครับ การที่ยูกิใช้ในภาค Battle City กันนะครับผม ก็มีการอะไรบ้างเนี่ยมาติดตามชมกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ Battle แรกนะครับผมสู้กับไอตัวขี้โกงนะครับที่มันใช้การ์ดเอ็กโซเดียสามชุดนะครับ ก็ยูกิก็ใช้ราชสีกาเซลนะครับผมบาโฟเมตนะครับ ใช้การ์ดฟิวชั่นนะครับผม ใช้การ์ดโซ่คราวิญญาณนะครับ แล้วก็ combo กับดาบแห่งแสงนะครับผมซึ่งทำให้ ปักธนูเข้าไปที่ไม่ใช่ปักดิเรียกว่าดาบปักนะครับผม ไปที่การ์ดเอ็กโซเดียแล้วก็ทำลายทั้ง deck หมดเลยนะครับ ก็พ่ายแพ้ไปอย่างง่อยกระรอกไปในไม่กี่ turn นะครับผม จากนั้นนะครับ ก็ไปเจอศัตรูที่แข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งคือไอตัวที่ใช้จอมเวทมนต์ดำเหมือนกันนะครับผม ก็ มีการใช้อัศวินแม่เหล็กอัลฟานะครับปิดชีพการ์ดบนมือนะครับผม เบนคอนโทรลนะครับ ใช้จอมเวทมนต์ดำเข้ามาสู้นะครับ ใช้อัศวินแม่เหล็กเบต้านะครับผม แล้วก็มีการใช้หมวกไหมมนตานะครับคายเวทมนต์การชุบชีวิตนะว่าเรียกว่า battle นี้สู้เยอะใช้การ์ดเยอะมากนะครับ กระจกวิญญาณนะครับผม บิ๊กชิลการ์เนอร์นะครับจอมเวทมนต์ดำหญิงหรือว่าชื่อในตำนานที่เขาแปลกันว่าจอมเวทมนต์ดำการูนะครับเพราะว่าคำว่าการูเกรูเนี่ยเขียนอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ชนะมาได้นะครับ เพราะว่าจอมเวทมนต์ดำหญิงเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มนะครับ ต่อการ์ดจอมเวทมนต์ดำในสุสานของทั้งสองฝ่ายนะครับผม อันนี้คือ battle ที่สองใช้การ์ดเยอะมากนะครับ เล่นเป็นประมาณเกือบเกือบสิบกว่าใบนะครับ จากนั้นก็จะไปสู้กับมาริกนะครับผมที่เป็นร่างอวตารนะครับที่สู้กันกับเด็กสลามแล้วก็โอซิริส พลังโจมตีและขีดจำกัดนะครับผมก็มีการใช้การ์ดคาฟิวชั่นนะครับ ใช้บัตเตอร์เบดเดอร์นะครับผม ใช้การ์ดคีโปนะครับผมกระบอกเวทมนต์นะครับเขตอาคมดาวหกแฉกนะครับ และสุดท้ายก็เจอ combo อมตะนิรันดร์กาลนะครับ ชนะเอามาได้นะครับผมที่ว่าใช้ combo เบนคอนโทรลแล้วก็ ดึงสลามมาคืนชีพเรื่อยๆ ให้โอซิริสตีแล้วก็จั่วสามใบเรื่อยๆ จนกระทั่งหมด deck แพ้ไปนะครับ battle ต่อไปก็คือเป็นการร่วมมือกันระหว่างไคบะกับยูกินะครับผมสู้กับศัตรูครับ battle คู่ครับสองต่อสองนะครับผมก็มีการใช้การ์ดเพิ่มจำนวนนะครับ ใช้การ์ดกิลเฟอร์เดมอนนะครับผมส่ง buff ไปให้นะครับผมแล้วก็ใช้อัศวินแม่เหล็กนะครับแกมมานะครับมีอัลฟาเบต้าด้วยก็เลยรวมร่างกันเป็นบาคิริออนได้นะครับ มีการใช้นะครับผมทั้งหมดนี้ก็ชนะบอสมาได้คือใช้โอเบลิสปิดฉากนะครับแล้วก็ชนะไปนะครับ battle ถัดไปนะครับยูกิสู้กับโจนุจินะครับก็มีการใช้การ์ดแค่ สองใบจริงๆแล้วคือใบเดียวแหละก็คือแลกเปลี่ยนการ์ดแล้วก็เลดไอแบ็กดากอนนะแต่เลดไอแบ็กดากอนเนี่ยเป็นการ์ดใช้การ์ดชั่วคราว เราก็เลยไม่เอามานับนะครับ สุดท้ายก็คือชนะได้นะครับผมด้วยแรงใจนะครับผมก็คือแพ้คู่นะนี่ก็มีฉากโกงนิดนึงก็คือ อยู่ดีๆสั่งเลดไอโจมตีได้ด้วยตอนจบเพื่อให้ พลังโจมพลังชีวิตเป็นศูนย์ด้วยกัน แล้วก็จะได้ ได้กุญแจไปไขนะครับผมมันก็มีการโกงนิดๆนะครับ battle ถัดไปก็จะเป็นคัมภีร์เวทนะครับผมซึ่งสู้กับตัวของบาคุระร่างมืดนะครับ ก็ใช้คัมภีร์เวทนะครับผมมีการใช้เวทมนต์นะครับผม monster คืนกลับหรือว่าสุ่ม monster นั่นเองนะครับผมอันนี้เพื่อให้วิญญาณไม่ ไม่มีสถิตแล้วก็ใช้มังกรฟ้าโอซิริสนะครับผมซึ่งวิญญาณของปีศาจเนี่ยสถิตไม่ได้นะครับ แล้วก็ชนะไปได้นะครับ battle ถัดไปนะครับผมจะมีการสู้กันสี่คนนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่า Battle Royale นะครับยูกิก็มีการโชว์การ์ดเกมลินหนึ่งใบนะครับผมที่โชว์อย่างเดียวไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็มีการใช้การ์ดใครกับดักนะครับผมเพื่อต่อสู้กันแล้วก็ สุดท้ายตอน battle ครับก็จะสู้กันทั้งสามคนก็คือไอ้สองคนก็คือสู้กับไคบะนะครับผม ยูกิก็จะมีการใช้ Queen Knight นะครับผม มีการใช้ชีวิตดับศูนย์ เชือกวิญญาณ King Knight นะครับและเมื่อ Queen King มาแล้วก็ต้องมี Jack Knight ด้วยนะครับผม Jack Knight เสร็จ โอเบลิสปะทะโอซิลิสนะครับผมก็เจอไหละโมเข้าไปทีนึงครับจั่วสองใบนะครับการในตำนานนะครับผม แล้วก็เป็นการที่ยังเล่นมีไม่ถึงขนาดนี้เลยคือหัวไหละโมปะทะกับตัวของเอ็กโซเดียนะครับจากนั้นก็จะมีเรื่องของ Double Magic นะครับผมแล้วขึ้นกระจายพลังทำให้ ตัวของแบ็คพาลาดินนะครับผมชนะ ไคบะเซโตะได้นะครับผมก็เรียกว่าใช้การ์ดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในการสู้กับไคบะเซโตะ ในขณะที่ battle สุดท้ายนะครับก็จะมีการใช้ Devil Sanctuary ที่ได้มาจากไคบะนะครับ ใช้โอเบลิสนะครับผมใช้การ์ดดูดวิญญาณแล้วก็ Dimension Magic นะครับในการปิดเกมชนะ นะครับผมมาริกร่างมืดได้นะครับซึ่งจะเห็นว่ามีการ์ดสี่สิบสองใบใช่ไหมครับแต่ว่า การ์ดสี่สิบสองใบเนี่ย มีการยืมการ์ดมานะครับแล้วก็ได้การ์ดเพิ่มมาทั้งหมดสามใบก็คือหนึ่ง มังกรฟ้าโอซิริสนะครับ Devil Sanctuary แล้วก็โอเบลิสนะครับผมเรียกว่าสามใบนี้ไม่นับทั้งนั้นใน battle นี้นะครับผมมีการใช้การ์ดทั้งหมดสามสิบเก้าใบนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกหนึ่งใบที่ยังไม่เคยออกมาเลยใน deck เนี่ยคือใบอะไรนะครับผมเป็นใบปริศนานะครับถ้าเทียบกับ ตัวของ Duelist Kingdom ก็เกินมาหนึ่งใบอันนี้ขาดไปหนึ่งใบนะครับผมเรียกว่า ไม่รู้ว่าใบไหนที่หายไปกันแน่นะครับหรือจะเป็นใบ อะไรเอ่ยใบที่เกินมาใน Duelist Kingdom กันแน่นะครับผมสำหรับใครที่รู้ก็บอกผมหน่อยนะครับว่าใบที่ขาดไปคืออะไรนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้นะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ